สุดในในรอบ สาม เดือนเลยนะคะ มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะ ลงมาถึงประมาณ สี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ ก็คือว่าเป็นผลเกี่ยวกับในเรื่องของความกังวลของตัว คิว อี ด้วย และพอหลุดแนวรับที่สำคัญลงมานะคะ ก็เลยได้เห็นแรงปรับตัวร่วงลงมาค่อนข้างมากของตัวราคาทองคำเองนะคะ ในสัปดาห์นี้เองเนี่ยค่ะ ตัวที่เป็นข่าวสำคัญเองที่ยังต้องติดตามก็จะเป็น รายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ซึ่งจะมีในวันพฤหัสนี้ก็จะเป็นรายงานการประชุมในรอบที่ผ่านมาของทางสหรัฐเอง ซึ่งก็อาจจะยังส่งผลกับการเบี่ยงตัวของราคาทองคำ โดยที่ราคาทองคำเองนะ ตอนนี้ค่ะ เรามองว่าแนวรับต่อไปที่จะลงไปทดสอบคือแนว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ แต่โดยรวมนะคะ ก็คือเรามองว่าโอกาสในการปรับตัวลดลงยังมีอยู่ ถ้าหลุดที่แนว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แนวต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับคุณฐิภาเพราะฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วกลยุทธ์สำหรับคุณผู้ชมที่มีการเปิดตัวของ long position ตอนนี้ก็แนะนำน่าจะปิดแล้วก็มาเปิดขา short น่าจะดีกว่าไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราแนะนำว่าการเปิดสถานะ short น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ แล้วก็ถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยค่ะ อย่างวันนี้เองเรามองว่าโอกาสในการจะขึ้นมาทดสอบแนวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสาม เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆมีนะคะ แถวนั้นเนี่ยถือว่าเป็น จังหวะที่แนะนำให้นักลงทุนควรจะต้องเปิดสถานะ short position เพราะโดยรวมนะคะ เราก็ยังมองว่าปัจจัยของตัว คิว อี เองยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ยังจะกดดันตัวราคาทองคำ
ครับผมคุณฐิภาครับประเด็นค่าเงินบาทนะครับเพราะว่าวันนี้เราเห็นค่าเงินบาทก็ อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าล่าสุด สามสิบเอ็ดบาทสามสิบสองสตางค์ตรงนี้ YLG ประเมินสถานการณ์เงินบาทยังไงครับเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ตัวเงินบาทค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยค่ะ ก็คือว่าตัวทองคำเวลาที่มีการปรับตัวลดลงแบบนี้เป็นเพราะว่าตัวค่าเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นนะคะ และถ้าเวลาที่ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากๆเงินบาทในทิศทางเดียวกันก็จะอ่อนค่า ก็คือ เอ่อ โดย โดย เอ่อ โดยมากแล้วค่ะ สัดส่วนที่เวลาทองคำปรับตัวลดลงและเงินบาทอ่อนค่าลงก็จะไปในทิศทางที่ ที่ ที่ไปด้วยกันแบบนี้ตลอดนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยค่ะ ถึงถ้ายิ่งเราดูตัวราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อ ตัวค่าเงินบาทก็ยังมีโอกาสในการอ่อนค่า เพราะว่า เอ่อ ค่าเงินดอลลาร์ที่ ที่เป็นตัวกลางสำคัญนะคะ ก็คือยังจะมีโอกาสในการแข็งค่าขึ้นค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับตัว เซ็ต ห้าสิบ ครับวันนี้ดำเนินกลยุทธ์กันยังไงดีครับเช้าวันนี้หลังจากเมื่อวานขึ้นมาแรงวันนี้ก็โดนขายออกไปบ้างนะครับ
ค่ะ เซ็ต ห้าสิบ เองเรามองเป็นลักษณะของการ take profit นะคะ แล้วก็ข่าวที่ยังต้องตามก็ยังเป็นข่าววันพฤหัสเหมือนกัน ก็จะเป็นข่าวตัวเดียวกับทองคำ โดยที่ยังแนะนำนักลงทุนนะคะ ว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยยังแนะนำขายทำกำไรออกมาก่อนนะคะ โดยที่จุด test เนี่ยค่ะสำหรับ ซีรีส์ Z เองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อย สี่สิบ ที่เป็นแนวรับ ส่วนแนวต้านอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ยังแนะนำขึ้นไปให้ขายทำกำไรออกมาก่อนค่ะ
ได้ครับคุณฐิภาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและนี่คือภาพรวมนะครับการลงทุนในทองคำช่วงนี้แนวรับให้ไว้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญตับจับตาดูให้ดีนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้ลงไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับแต่ว่ามีแรงรับกลับเข้ามาแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเป็นจุดในการพิจารณานะครับเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านตรงนั้นอาจจะเปิด short position นะครับในการลุ้นทำกำไรกับขา short เพราะตอนนี้ปัจจัยกดดันทองคำนะครับหลังจากที่ปรับตัวลดลงมาแรงมากที่สุดในรอบสามเดือนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเป็นน้ำหนักขาลงมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมทั้งจับตาตัวของรายงาน เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับของสหรัฐวันพฤหัสนี้ก็จะออกมาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตาดูทั้งในคุณผู้ชมที่ลงทุนในหุ้นรวมถึงลงทุนในทองคำด้วยครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับกับทางด้านของ วาย แอล จี นะครับสำหรับตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูการภาพรวมของการลงทุนตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับซึ่งเช้าวันนี้เราเห็นได้ว่าเป็นการแกว่งค่อนข้างไซด์เวย์ทีเดียวนะครับมุมมองและ